Star Burst Stream
ไอ้หัวมัน ไม่ไหวจาน ลวนลิ้นลวนลิ้นมาดิวานเพชรฆามือ Roblox มึงเจอกู rebirth ไปเลยคุณต้องการการเกิดใหม่หรือไม่ใช่ผมต้องการการเกิดสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับในเกมที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ในเกม Roblox นั่นก็คือ Plant versus Brainrot ครับผม
おはよう世界 Good morning world.
โอ้โหคนเล่นโคตรเยอะเจ็ดแสนคน ก่อนอื่นเลยครับผมที่นี่มีร้าน seed shop ให้ด้วยน่าจะซื้อพวกพืชมาต่อสู้นะครับนี่มีเต็มเลยอะเหมือน Plants versus. Zombies เลยนะครับผมเกมนี้สมัยก่อนเนี่ยฮิตมากๆเลยถ้าน้องๆคนไหนเกิดทันนะถ้าใครไม่ได้เล่นเนี่ยเชยมากเลยนะสมัยก่อนอะก่อนอื่นเลยขอซื้อน้องแคคตัสก่อนเลยครับผมต้นกระบองเพชรมาเลยครับสี่ต้นหนึบๆปลูกเลยอุ้ยเราสามารถปลูกได้หลายๆต้นด้วยนะครับต่อหนึ่งบล็อกเนี่ยได้สี่ต้นเลยจริงๆมันน่าได้แบบไม่จำกัดเลยหรือเปล่า มาแล้วจ้าต้นกระบองเพชรผมเอาแล้วทำไมมันใหญ่อยู่แค่ต้นเดียวอะครับ อุ้ยแล้วความเสียหายเยอะกว่าด้วยนะครับความเสียหายเยอะกว่าตั้งสามเท่า อันนี้เหมือนจะยิ่งใหญ่ damage จะยิ่งแรงนะครับผมเพราะว่าแต่ละต้น damage จะไม่เหมือนกันเลยอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆ Grow a Garden ปะเนี่ยผมว่าเดี๋ยวต้องมีสถานะชัวร์ครับอุ้ยอุ้ยตัวนี้ผมไหวหรือเปล่าแล้วผมมีกระบองเลยติดตัวไงขอยัดหัวเลยครับ <laughs> แล้วถ้าคือถ้าเราตีใช่ไหมครับเราจะได้หนึ่งตัวนี่แหละครับผมเนี่ยตัวนี้น้องปริปปริประปริประ อ๋อเหมือนจับโปเกมอนเลย
ใจตัวเอง
อ๋อเหมือน Steal a Brainrot เลยครับแต่นี่คือเราต้องไปตีมันนะครับไม่ใช่ขโมยอันนี้โอ้โหนะหวดยับอ่ะผมชอบเลยเกมอย่างเงี้ยไล่หัวแต่มึงเดี๋ยวมึงเดินออกมามึงดูหวดแน่ แล้วฝั่งขวาเราก็จะเป็นร้าน sell stuff นะครับผมขาย brainrot ที่เราได้มานะครับแล้วก็ขายต้นไม้ของเราได้ด้วยก็คือต้นไม้ที่เราปลูกนะครับผมไหนลองขายดูสิได้มาเก้าร้อยบาทได้มาโคตรเยอะแล้วฝั่งขวาเราก็จะเป็นเกียร์นะครับผม gear shop ของเราก็จะมีขายถังน้ำระเบิดน้ำแข็ง banana gun carrot launcher นี่คืออะไรครับเนี่ยแต่แพงมากเลยครับผมตังค์ผมมีอยู่สองหมื่นอ่ะคือตอนนี้เราไม่มีตังค์ครับซื้อเมล็ดก่อนดีกว่า โอ้โอ้มีปลาวาฬด้วยโอ้โอ้แต่ทำไมตังค์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราสู้ไม่ไหวเพื่อนเราสู้ไม่ไหว หวดมัน
Star Burst Stream
ไอ้หวดมัน ไม่ไหวจาน ลวนลิ้นลวนลิ้น ลวนลวน โอ้ โอ้ไม่ทันว่ะก็บอกเพชรเราโคตรกากเลยอะทำยังไงดีอะครับทุกคน เอ้าร้านค้ารีแล้วครับ อย่างนี้ต้องช้อปปิ้งช้อปปิ้งหน่อยนึงโหไหนไหนไหนมาดูหน่อยครับไหนมาดูโอ้โหนี่ไงเมล็ดฟักทอง ห้าพันเมล็ดทานตะวัน สองหมื่นห้าพัน โอ้โหเมล็ดทานตะวันอันเดียวก็ซื้อไม่ได้นะครับโอ้โหด้านล่างเรามี secret ด้วยครับสามตัว นี่เลยทุกคนตัวล่างสุดตัวแพงสุดมันก็ต้องโหดที่สุดอยู่วะจัดเลยครับผมแปดร้อยสี่สิบเก้า Robux มาดิวานเพชรฆาตมือ Robux มึงเจอกู มาแล้วครับผมเห็ดหูหนูแล้วก็ผมเห็ดหูหนีของแพงสุดมันก็ต้องวางสักท้ายสุดดิมาเลย จะเข้ามาบ้านกูแล้วมันไม่ทันอย่าให้มันเข้ามาบ้านกู <laughs> ฆ่าตัวอะไรไม่ทันเลยกระบองเพชรโหต้องใช้เวลาเติบโตสี่สิบห้านาทีอะโคตรนานจังหวะนี้กูไล่หวดยับไล่หวดยับ ระหว่างรอเห็ดโตครับผมไหวหมดอะรู้จักสินคูปะ
สวัสดีครับ
อุ้ย โหตัวนี้มหากาพย์ทุกคนเลือดโคตรเยอะเลยโอ้ผมผมว่าผมไม่ไหวแน่ผมว่าผมไม่ไหวแน่ผมต้องจัดแล้วเห็ดหูหนูรีบโตมาเร็วจงตื่นตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ตื่นแล้วแล้วโอ้ย หายเลยโหใช่นี่ไงทีเดียวตายอ่ะโห damage หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย damage อะเทียบกับ damage กระบองเพชรผมสิครับสามสิบสาม damage มาดิมหาปักมหากาบอตู้ หายไปเลย จะมาเป็นเบค่าซะดีๆแล้วสรุปมันเอาไปทำอะไรเนี่ยทุกคนที่มันได้มาเนี่ยเยอะๆเลยเนี่ยทุกคนต้องหาหน่อยนะครับผมหาหนทางหน่อยโอ้ยนี่บ้านบ้านแจวอ่ะเพื่อนโอ้โหตัวมึงเยอะอ่ะน้องไอ้แจวนี่มึงชอบเบนล็อตจัดเลยนะเนี่ย โอ้โหอุ้ยเชี่ยข้างหลังอะไรอ่ะมีตัวนี้ด้วยอ่ะอ๋อนี่น่าจะเป็นตัวที่เราฆ่าได้แล้วเราก็มาวางด้านหลังนะครับผมแล้ววางแล้วเราจะได้อะไรไม่รู้อะครับผมวางด้วยความเท่ครับวางวางเลยครับตัวแรก มาแล้วยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งวิครับผมอันนี้มันจะเหมือน Steal a Brainrot เลยนะครับผมเราจะได้เงินทุกๆวินาทีนะครับอ่าแล้วเราก็ต้องเดินไปเหยียบด้วยนะครับผมเราก็ถึงจะได้ตังค์นะ สวมใส่ auto เนี่ยนี่มาแล้วครับผมลูกน้องผมทั้งหลายโอ้ก็ได้เงินเยอะอยู่นะครับทุกคนผมได้บริการมาถึงสองคนสวมใส่สมองสุดยอดอย่างนี้ได้เรียบเลยนะครับผมนี่เลยครับโอ้โหเงินได้เยอะมากแป๊บเดียวได้สามหมื่นแล้วอ่ะแล้วถ้าอย่างนี้ผมตัวไม่จำเป็นหรือตัวที่กากๆนะครับเราอาจจะต้องมาขายตรงนี้เลยร้อยขายเลยครับผมได้มา สามพัน กว่าบาทก็สะดวกมากๆเลยนะครับผมกดทีเดียวเราขายหมดกระเป๋าเลยแล้วแต่อย่างนี้ผมอยากเจอตัวที่โหดกว่านี้มีไหมอะรู้สึกว่าเห็ดเราโหดเกินไปว่ะไม่มีใครสู้เห็ดเราไหว <laughs> สยองอ่ะอ๋อเนี่ยทุกคนมันเปิดทางเพิ่มได้นะครับทุกคนตั้งหนึ่งแสนนะไอ้ตรงนี้สองล้านห้าตรงนี้สิบล้านโอ้จะเปิดได้วันไหนเนี่ยเนาะผมขอเปิดร้าน shop หน่อยดีกว่าผมเจอละตัวนี้เวละสองหมื่นห้าครับโอ้ผมเห็นแล้วผมขออนุญาตจัดเลยแล้วกันครับผมสิบไข่ไข่โชคดี let's go จัดมาแล้วครับผม สองพัน Robux ไข่น่ารักจังอันผมขออนุญาตเลยนะครับผมตัวที่เราต้องการได้เลยคือนกฮูกนะครับตาเลโลตาลาเลล่าล่าเต็มเลยอะเดบินน้องไม่ได้นะครับผมวีละ สองพันห้าร้อย เลยจัดดีครับจัดดีครับผมต้องการวีละ สองหมื่นห้าพัน เฮ้ยผมได้ตัวอะไรครับเนี่ยโอ้ตัวเดิมว่ะนกฮูกนกฮูก โอ้สามตัวติด แต่มันน่าจะตัวกากสุดในแพ็คนี้หรือเปล่า เฮ้ยผมได้ตัวใหม่ครับโอ้ วีละเจ็ดพันนะตัวนี้โคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะน้องหนูเล็กเก้เว้ยเราต้องการตัว สองหมื่นห้าพัน ตัวมหาเทพ secret ได้อยู่ก็ได้อยู่เพราะว่าตอนนี้เงินเราขึ้นมาสามแสนอย่างเร็วอ่ะไม่ได้ทันทำอะไรเลยน้องอันสุดท้ายมา สองหมื่นห้าพันพี่ แม่งแฮตทริกของจริงไอ้ตัวนี้ เราเพิ่งวางไปเมื่อกี้เราลองเหยียบดูดีกว่าว่าเราจะได้เท่าไหร่ตอนนี้จากสามแสนเราเพิ่งวางไปไม่ถึงหนึ่งนาทีจัดเลยด้วยกัน โอ้ได้มาล้านสี่แล้วอ่ะไอ้เชี่ยโคตรโกง <laughs> ผมก็อยากจัดตรงนี้เลยนะครับผมไปเลยยาวๆมึงเติมเหรอเอามาจากไหนเติมขาดวงล้วนๆ <laughs> ผมขออนุญาตจัดตารางเพิ่มเลยนะครับผมหนึ่งแสนตัวไหนก็ได้ใน Brainrot มาให้หมดนะครับลานลานขออนุญาตเก็บตังค์ครับเก็บตังค์หน่อยครับโหวิวสามล้านแล้วว่ะแป๊บเดียวเองอ่ะทุกคน นี่แหละครับผมพลังของ Robux เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเห็ดหูหนูผมไม่ตีเห็ดหูหนูมึงไม่เห็นหรออยู่ซ้ายมือมึงเนี่ยน้องทุกคนโอ้โห อ๋อหรือว่ามันต้องวางแถวเดียวกันแบบมันยิงได้แค่แถวตรงอ่ะครับต้องซื้อเห็ดหูหนูเพิ่มมาอีกสองตัวเลยเหรอมาที่ทานตะวันวางเลยครับผมวางไว้สักประมาณแถวสามแล้วกันนะทุกคนแถวสามครับอุ้ยแต่ว่าต้องใช้เวลาเกิดอีกสองนาทีต่อไปก็ฟักทองครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตขุดน้องแคคตัส ของเราด้วยนะครับ bye bye เอ็งกากเกินไปไม่สมควรที่จะไปอยู่ในสวนของเรา ซื้อสล็อตเพิ่มก่อนครับห้าล้านครับผมแล้วสล็อตเราก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ยัดเลยครับผมโอ้โห โอ้ยทำไมฝั่งแจวถึงมีด้านหลังเพิ่มมาอีกสามช่องครับตรงนั้น โอ้ต้นทานตะวันเราสู้อุ้ยต้นทานตะวันเราสู้คาปูชิโน่ไม่ไหวอ่ะทุกคน อุ้ยเราต้องยัดต้นเยอะๆเลยเนี่ยเราวางแค่ต้นสองต้นไม่ได้ครับมันสู้ monster ไม่ไหว เนี่ยอุ้ยผมขออนุญาตเลยนะครับผมต้นเมล็ดสับปะรดมาหนึ่งล้านอ่ะผมจัดเลยแล้วก็เมล็ดทานตะวันอีกสองแล้วก็เมล็ดฟักทองอีกสอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้ไม่ได้ว่ะ โอ้ยสวนผมสู้ไม่ได้สวนผมสู้ไม่ได้สวนผมแบบอ่าต้องการพืชเพิ่ม เมล็ดทานตะวันมาเมล็ดทานตะวันปลูปลูปลูโอ้เมล็ดฟักทองทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย เบิ่มเบิ่มมาเลยใหญ่แบบเบิ่มเบิ่มอย่างนี้เราวางซ้อนกันได้หรือเปล่าครับขออนุญาตวางโอ้ยวางซ้อนได้นะครับทุกคนวางซ้อนเลยครับแล้วก็เราได้เมล็ดแตงโมมานะครับผมแต่ว่าภาษาไทยแม่งแปลเป็นเมล็ดสับปะรดกูละงง วางสักประมาณนี้ โหกูจะโตใช้เวลานานมากอุ้ยทุกคนมันมีการเกิดใหม่ด้วยนะครับผม rebirth นั่นเองนะครับผมการเกิดใหม่ได้เงินเพิ่มได้โชคได้ของกระบองเพชรแล้วก็ได้เครื่องได้เกาะที่ใหญ่ขึ้นโหรออะไรอะครับทุกคนแล้วผมมีสองตัวนี้แล้วด้วยครับ rebirth ไปเลย คุณต้องการการเกิดใหม่หรือไม่ใช่ผมต้องการการเกิดอ๋ออ๋อ ตัวผมหายไปไหนวะตัวผมหายหมดเลยเอ้าแล้วในกระเป๋าผมหายหมดเลยไม่เหลืออะไรให้กูเลยเหลือพวกกับกระบองโอ้โหแล้วกูเติมมาตั้ง สองพัน กว่า Robux นะเว้ยโอ้ผมได้ใช้ยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยครับโอ้ เกมโม ยังดีนะที่มีพืชผมยังอยู่เนี่ยครับตังค์ผมจะสามกว่าล้านเหลืออยู่สามร้อยอันนี้คือผมเสียหายหลายแสนเลยครับโอ้ทุกคนทุกคนอย่ามาพลาดแบบโต้นะครับผมไม่เป็นไรครับทุกคนหาร้านแรกได้ร้านที่สองมันไม่ยากครับที่เราจะมาหามาได้เดี๋ยวผมจะมาเริ่มใหม่ไปมิวเจ็ดพันซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยเมล็ดฟักทองได้หนึ่งอันแต่จริงเมื่อกี้ผมน่าจะซื้อก่อนนะครับเมื่อกี้ผมมีเงินเยอะมากอ่ะน่าจะซื้อดองไว้ก่อนมาผมไม่รู้อ่ะน้อง แขนว่ะแขนแขนไล่ตีไล่ตีแขนแขนมานี่มา มีอาวุธที่มันแรงกว่านี้บัว เฮ้ยแต่ก็แรงขึ้นนี่ว่ะตอนแรกเราตียี่สิบเนี่ยทุกคนใช่ปะตอนนี้เราตีเป็นสามสิบแล้วครับ โอ้ ยตัวนี้สู้ไม่ได้หรือเปล่าช่วยหวดก่อน ตัวนี้สู้ไม่ได้เมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันผมสู้ไม่ไหวช่วยหวดช่วยหวดแล้วกู <laughs> ต้องมานั่งไล่หวดอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเคครับทุกคนถ้าทุกคนมีเงินเนี่ยอย่าเพิ่ง rebirth นะครับผมให้ไปซื้อพืชให้มันหมดก่อนนะครับ ให้บ้านเราแข็งแกร่งก่อนโอ้ยโอ้ยจะมันจะเข้าบ้านกูแล้วจะเข้าบ้านกูแล้วนิดเดียวนิดเดียวเอ้ย ได้เว้ยได้มาพันแปดโอ้ยอันนี้เหนื่อยจริงๆโอ้โคตรลำบากเลยครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะไม่มีใครพลาดแบบโต้นะครับผมแล้วถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะผมโหดแน่พวก brainrot แม่งเหลี่ยมผมเอ้ามีตู้ฟิวชั่นด้วยครับ เดี๋ยวเจอกัน